5 ตัว อันนี้เป็นเหตุ MC นะคะ อุปกรณ์ป้องกันตนเองก็คือถุงมือนะคะ แล้วก็แมสนะคะ เสื้อสะท้อนแสงนะคะ scene สถานการณ์นะคะ เนื่องจากเป็นเหตุจราจรนะคะ ก็ขอว7ให้ตำรวจช่วยกันในเรื่องของจราจรแล้วก็การฝูงชนนะคะกลไกการบาดเจ็บเป็น MC ชนน่าจะมีการบาดเจ็บหลายระบบนะคะจำนวนผู้บาดเจ็บคือ1ราย result ที่ขอก็คือขอตำรวจนะคะนี่คือประเมินไปแล้วตัวที่2จากนั้นจะเริ่มตัวที่3ตัวที่3จะเริ่มจาก G นะคะเราก็จะเดินดูรอบพบเป็นผู้บาดเจ็บเพศชาย1รายนอนหงายไม่สวมหมวกกันน็อกนะคะมีการบาดเจ็บที่บริเวณขาท่อนล่างมีเลือดออกนะคะนี่คือการประเมิน G พอประเมิน G เสร็จตัวต่อไปคือการประเมินอะไรคะ R คือระดับความรู้สึกตัวเราก็จะบอกว่าฟิกหัวนะคะเนื่องจากเป็นผู้บาดเจ็บเสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปทำการปลุกเรียกนะคะปลุกเรียก ตบเรียกคุณคุณคุณเป็นการทดสอบตัว A กับตัว B นะคะปรากฏว่าเขาไม่ตอบเราก็จะทดสอบตัว P โดยการกดที่บริเวณปลายเล็บ กดปุ๊บเขาสะบัดมือแสดงว่าผู้บาดเจ็บรายนี้ตอบสนองต่อความเจ็บปวดนะคะตัวต่อไปรู้แล้ว R รู้แล้วดูตัว A นะคะจับที่หัวแล้วเปิดดู เห็นเลือดออกในปากนะคะขอเครื่อง suction นะคะเราจะไม่ทำนะคะเรามีหน้าที่สั่งอย่างเดียวขอเครื่อง suction นะคะเขาก็จะทำการ suction เสร็จปุ๊บนะคะเปิดทางเดินหายใจแบบ jaw thrust คนไข้ไม่รู้สึกตัวขอ oropharyngeal airway นะคะ คราวนี้เวลาทำงานคนนี้จะต้องรู้ว่าตัวเองต้องเสิร์ฟอะไรนะคะเพราะว่าเราบอกแล้วว่าคนไข้ตอบสนองต่อความเจ็บปวด สมมุติว่ามี oro นะคะเราใส่ oro เรียบร้อยนะคะช่วยหมดแล้วตัวต่อไปคือตัว B ประเมินอยู่2อัน นะคะเราใส่ oro นะคะใส่ oro เสร็จเรียบร้อยนะคะประเมินตัว B ตาดูหูฟังแก้มสัมผัสนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นผู้บาดเจ็บหายใจเร็วเพื่อความชัวร์จับ ox sat นิดนึงนะคะดูปุ๊บได้ ox sat 88ถือว่าขาดปานกลางขอ mask with reservoir bag นะคะ สั่งแล้วทำต่อนะคะ พอตัว B ครบแล้วดูตัว C เช็คชีพจร2จุดคนเราสั่งเสร็จเราก็ต้องดูด้วยว่าเขาทำไหมนะคะ ขอแมสเปิดออกซิเจน10 ลิตรก็ว่าไป C เช็ค pulse 2จุดเปรียบเทียบกัน ถ้ามีเฉพาะ carotid pulse แสดงว่าอาการคนไข้แย่ BP drop แต่ถ้ามี2จุดแสดงว่าอาการน่าจะดีอยู่นะคะเป็นการจับเปรียบเทียบกัน เช็ค pulse เสร็จดู skin ซีดเหงื่อออกตัวเย็นดูว่าริมฝีปากเป็นยังไงซีดไหมเหงื่อออกใช้มือสัมผัส อันนี้ก็จะดูตัวเย็นด้วยหรือเปล่า นะคะจากนั้นดู capillary refill กดที่ปลายเล็บปล่อย 2 วิดู major bleeding วิธีการดู จับที่หัวด้านล่างนะคะมาที่คอแขนไม่เอานะคะมาที่ลำตัวนะคะลูดมาที่ขา เวลาจับให้จับเร็วเวลาลูดให้ลูดเร็วๆนะคะก็คือหัวลงมาคือ major bleed ดูว่ามีเลือดออกเยอะไหมถ้าเลือดออกเยอะให้ห้ามเลือดถ้าเลือดออกไม่เยอะเอาไปทำบนรถเพราะตอนนี้คนไข้ระดับความรู้สึกตัวไม่ดี นะคะเห็นมีเลือดออกที่บริเวณขาบอก stop bleed ที่ขาเราไม่ทำนะคะเราสั่งอย่างเดียว อันนี้คือ step ตัวที่3คือ GRABC ใช่ไหม ครบตัวที่3ยังคะ ครบยังครบแบบประเมินอันที่3ยัง ครบแล้วตัวที่4เราจะทำการ triage หรือจำแนกเคสนี้เป็นคนไข้สีแดง นะคะเนื่องจากว่าคนไข้มีระดับความรู้สึกตัวตอบสนองต่อตัว P นะคะขาดออกซิเจนเราก็ให้ออกซิเจนมีบาดแผลฉีกขาดมีเลือดไหลค่อนข้างเยอะเราเลยให้เป็นสีแดง เสร็จแล้วนะคะทำการตรวจ rapid ในช่วงระหว่างรอตรวจ rapid บอกเตรียมเคลื่อนย้ายนะคะเพราะว่าเราจะรีบตรวจ rapid ตรวจหัว ดู DCAP BTLS นะคะตรวจคอ เวลาตรวจคอดูนะคะนี่คือลูกกระเดือกสัมผัสขวาก็ลาได้ส่วน จับที่บริเวณคอนะคะลูดลงมาอันนี้คือการตรวจคอ ดูว่า trachea มัน shift ไหมถ้ามัน shift มือเนี่ยจะจับได้เป็นรอยนูน นะคะลูดลงมาเบาๆดู posterior ใส่ hard collar ดูว่ามันมี jugular vein ไหมหลอดคอเอียงไหมดูว่ามี subcutaneous ไหมการดูก็คือการคลำ ใส่ hard collar วัด นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะดูที่ chest คลำ rib ไล่ไปทีละ rib นะคะไล่ไปทีละ rib อันนี้คือเช็ค rib 2 chest move อันนี้คือกระดูกลิ้นปี่วางมือ2อัน ดูจังหวะการหายใจเข้าออกเท่ากันไหม ฟังนะคะฟัง4จุด เลยล่ะสเต็ป ฟัง4จุดเปรียบเทียบกันจุดที่1ดู midclavicular line คือกึ่งกลางของไหปลาร้าซี่โครงซี่ที่1 2นะคะวางระหว่างช่องว่างซี่ที่2กับ3หายใจเข้าออกฟังได้ยินไหม หายใจเข้าออกฟัง สองข้างได้ยินเท่ากันไหม นะคะ เสร็จแล้วอีกจุดหนึ่งคือกึ่งกลางของรักแร้ระหว่างซี่โครงซี่ที่4 1 2 3 4ประมาณนี้ใต้หัวนมนิดนึงนะคะ ฟังเปรียบเทียบกัน โอเคนะคะ หน้าอกจะทำอยู่3อัน อันที่1คือเช็ค limb อันที่2ดูการเคลื่อนไหว อันที่3คือการฟัง ท้องก่อนตรวจดูว่าบวมไหม ถ้าบวมไม่กด ถ้าไม่บวมแบ่งออกเป็น4ส่วน เวลากดดูหน้าว่ากดปุ๊บหน้าเขาเป็นยังไง ถ้าเขาขมวดคิ้วแสดงว่าตำแหน่งนี้เป็นยังไงคะ เจ็บนะคะ ก็กด ตรวจสะโพกก่อนตรวจดูว่ามีขาแบะไหม อันนี้คือลักษณะของ external rotation คือขาแบะ มีการหักที่สะโพกชัดเจน หรือกรณีที่ขาอยู่แบบเนี้ยนะคะ อันนี้คือลักษณะว่าอาจจะมีการหัก เราจะไม่ทำการตรวจสะโพก แต่ถ้าไม่มีดูแล้วไม่มี เราจะทำการตรวจวิธีตรวจ เอามือวางเข้าไปที่สะโพกนะคะ คลำตามแนวโค้งของสะโพกแล้วลูดขึ้นมานะคะ บางคนหมอสันบางคนจะบอกว่าให้กดลงนิดนึง แต่บางคนจะห้ามกด เราเอาเป็นว่าเราใช้วิธีการสัมผัสดูแล้วกัน ถ้ามันหักมันจะเป็นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กที่ชัดเจนนะคะ เสร็จแล้วตรวจขารูดลงมา อันนี้มันมีเลือดออกอยู่แล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรดูแค่ว่าเลือดออกเพิ่มไหม เช็ค pulse motor เช็คได้ไหม M เช็คได้ไหม ไม่ได้ เพราะคนไข้ตอบสนองต่อความเจ็บปวดนะคะ sensory เช็คได้ไหม ไม่ได้นะคะ เราก็เช็คแค่ pulse แล้วก็ capillary refill แขนเช่นเดียวกันนะคะ เช็ค pulse แล้วก็ดู capillary refill เสร็จแล้วเคลื่อนย้ายนะคะขอคนสอดหมอนนิดนึงต้นทำการพลิกตะแคงตัว อาจารย์ต่ายจะเป็นคนนับนะคะ
1 2
หลังพลิกให้ตรวจดูหลังด้วยนะคะ เวลาตรวจดูตามแนว C-spine อีกครั้งหนึ่งเปิดเสื้อขึ้นดูว่ามี DCAP BTLS ไหม ถ้าไม่มีก็โอเคละนะคะ แล้วก็ทำการเลื่อนตัวคนไข้ใส่ packing อะไรเรียบร้อยนะคะสมมุติว่าเราแพ็คแล้วเอาขึ้นบนรถแล้ว พอบนรถปุ๊บเราก็วัด vital sign นะคะ ดู Glasgow Coma Score ซักประวัติ ถ้ามีญาติ ถ้าเขารู้สึกตัวก็ซักกับเขา ถ้ามีญาติก็ซักกับญาตินะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะดู detail detail ก็ดูรายละเอียดเพิ่ม ดู pupil นะคะ ดูตาว่ามีขอบช้ำไหม ดูมีเลือดออกจากปากไหม เลือดออกจากหูไหมนะคะ แล้วก็มาดูการบาดเจ็บที่หน้าอก เพิ่มเติม ถ้ามันไม่มีการบาดเจ็บตั้งแต่ส่วนของ rapid แล้วเราอาจจะไม่ตรวจก็ได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือมาดูไอ้ที่เรา stop bleed ไว้ว่าเลือดมันยังไหลไหม ถ้าไหลก็คือต้องห้ามเลือด โอเคไหมคะ วันสอบวันจันทร์จะเข้าทีละหนึ่งคน อาจจะให้หนึ่งคนเข้ามาช่วยฟิตหัวนะคะ แล้วก็เอาแบบประเมินมาด้วย โอเคเนาะ เจอกันวันจันทร์นะคะ คราวนี้อาจารย์เขาอาจจะถามในเรื่องของค่าปกติ vital sign เนื่องจากว่าวันนี้เราเรียน vital sign แล้วเราต้องรู้ค่าปกติ นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ธีรนันท์จะมาสอนเรื่อง vital sign แล้วพรุ่งนี้เราก็ทำแบบ นะคะ โอเค วันนี้กินเวลาทั้งหมด20 นาที